สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ข้อยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเสกเม็ดทานตะวันให้เป็นถั่วงอกนะจ๊ะนะบ่แม่นถั่วงอกนะพี่น้องบ่แม่นถั่วงอกต้องบอกว่าเม็ดทานตะวันให้เป็นคือถั่วงอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ข้อยมีเม็ดทานตะวันหลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะข้อยแช่เม็ดมันไว้คืนหนึ่งแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องบ่อยากแช่เป็นคืนพี่น้องก็เอาใส่น้ำอุ่นประมาณจัก 2-3 ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เอามาเฮ็ดแช่น้ำอุ่นจักหน่อยพอเม็ดมันซึมซับน้ำแล้วมันก็ให้มันอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นจั่งใดข้อยก็บ่รู้แต่ว่าข้อยก็อาศัยแบบว่าข้อยก็เฮ็ดลอกเลียนแบบคือกับข้อยเฮ็ดถั่วงอกเนาะพี่น้องเนาะข้อยก็เฮ็ดลอกเลียนแบบคล้ายๆกับข้อยเฮ็ดถั่วงอกบัดนี้ข้อยว่าเม็ดทานตะวันข้อยมันหลายข้อยเคยลงไปเที่ยหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่า ข้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งใดนี่ข้อยก็แช่ไว้แล้วเนาะข้อยแช่ไว้แล้วบัดนี้ข้อยก็สิมา บอกพี่น้องเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะถ้าเฮาแช่ได้ประมาณจัก ถ้าเฮาเฮ็ดไว้ 3-4 มื้อมันก็เม็ดมันก็สิบ่ร่วงเนาะอันนี้ข้อยเฮ็ดประมาณ5มื้อเนาะจ้ะเนาะ ข้อยสิแช่ไว้ประมาณ5มื้อ มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าข้อยสิเฮ็ดจั่งใดข้อยสิพาไปเบิ่งข้อยสิพาเฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าข้อยแช่เม็ดทานตะวันไว้ตั้งแต่มื้อวานแล้วเนาะเดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งว่าข้อยเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเฮ็ดกระจาดเดียวน้อยๆพอได้กินเดียวพี่น้องแต่ขอบอกเด้อค่ะพี่น้องขอบอกอย่างหนึ่งนะคะผัด อ่อนผัดยอดอ่อนของทานตะวันแซ่บกว่าผัดถั่วงอกค่ะพี่น้องมันเป็นมันๆหนึบๆเนาะพอเม็ดของทานตะวันมันสิออกความมันก็แซ่บกว่ากัน วิไลแม็กการันตีค่ะไปพี่น้องข้อยสิพาไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะทานตะวันนะจ๊ะพี่น้องนี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวข้อยสิพามาเฮ็ดเม็ดทานตะวันแซ่ทำเม็ดทานตะวันให้เป็นถั่วงอกนะยอดอ่อนเมล็ดทานตะวันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือข่อยแช่น้ำไว้แล้วข่อยนั่นไว้แล้วนะจ๊ะเนาะนี่คือข่อยแช่น้ำไว้แล้วข่อยเทน้ำออกแล้วข่อยสิพามาเฮ็ดนะจ๊ะเนาะพี่น้องนี่กะนี่จ้ะกระจาดอันที่ข่อยเคยเพาะถั่วงอกเลยจ้ะพี่น้องกระจาดอันเดียวจะกินได้เฮ็ดได้หลายนะจ๊ะเนาะ กะสิมีนี่จ้ะพี่น้องกระดาษทิชชู่นะจ๊ะเนาะ หนึ่งแผ่นนะจ๊ะเนาะ เอ้ากระดาษข่อยหมดพี่น้องวันนี้ <laughs> โอ้พอดีค่ะเหลือพอดี3แผ่นเนาะพี่น้องเนาะอยู่3แผ่นพอดีเนาะเดี๋ยวจังจึ๊บ นี่จ้ะกระดาษที่ใส่ในครัวเนี่ยจ้ะเนาะมันจะเหนียวแต่อันนี้ มันเป็น2ชิ้นเพราะว่าพ่อใหญ่ซื้อมาผิดนะจ๊ะนี่1แผ่นนะจ๊ะเนาะนี่2แผ่นนะจ๊ะเนาะนี่3แผ่นเนาะพี่น้องปองไปเนาะนี่คือกระดาษ3แผ่นนะจ๊ะเนาะ น้ำน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะน้ำเอาไว้ยังรู้บ่บัดน้ำคือแบบน้ำคือข่อยเอามาคือว่านี่จ้ะจุ่มกระดาษนะจ๊ะเนาะ จุ๊บ พี่น้องเนาะ ข่อยจุ่ม ข่อยกะจุ่มกระดาษไปในน้ำเนาะพี่น้องเนาะจุ่มกระดาษไปในน้ำให้มันเปียกจักหน่อย มันเปียกๆนะคะพี่น้องนี่จ้ะ แล้วก็เอามาฮองนี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอามารองเนาะพี่น้องเนาะ เอามารองนี่เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดคือถั่วงอกเลยพี่น้องป้องปายพี่น้องอาจจะเฮ็ดก็สิเฮ็ดเป็นคือกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็สิเฮ็ดเป็นคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าขอบอกนะคะพี่น้อง ยอดอ่อนทานตะวันนี่แซ่บผัดแซ่บกว่าถั่วงอกจ้ะนี่จ้ะยอดอ่อนผัดนี่เขาก็โรยเมล็ดลงไปเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะพี่น้องนี่ โรยเมล็ดลงไปเกลี่ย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 นี่หนึ่งชั้นเนาะพี่น้องเนาะข่อยแช่ไว้หลายข่อยก็ใส่หลาย แล้วตามใจชอบนะจ๊ะไผสิเฮ็ดหนาเฮ็ดบางเนาะจ้ะเนาะแต่ของข่อยก็เฮ็ดหนาเพราะว่ามันขึ้นของข่อยมันขึ้นดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ติดมือติดมือ นี่จ้ะแล้วเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเมล็ดทานตะวันเพาะเมล็ดทานตะวันเนาะพี่น้องเนาะเพาะกันคือถั่วงอกเลยพี่น้องเฮ็ดง่ายๆคือถั่วงอกเลยพี่น้องเพราะว่าข่อยแช่น้ำไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะข่อยแช่ไว้น้ำไว้แล้วข่อยก็เลยเห็นมาเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะจั่งซี้จ้ะพี่น้องนี่หนึ่งชั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่หนึ่งชั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่หนึ่งชั้น กระดาษเอากระดาษที่ใส่ในครัวด้วยจ้ะความเหนียวมันสิเหนียวกว่ากระดาษอย่างอื่นเนาะจ้ะเนาะ กระจุ่มน้ำอีกชั้นที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็บ่พิถีพิถันดอกจ้ะพี่น้องก็เฮ็ดง่ายๆตามสไตล์ข่อยจังซี่ล่ะพี่น้องคือว่าข่อยเพาะกินประจำเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไปชั้นที่สองเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะพี่น้องเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย จึ๊บ ขึ้นแท้แน่นอนชัวร์พี่น้องรับรอง ข่อยเฮ็ดกินดูนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ นี่ชั้นที่สองเนาะพี่น้องเนาะนี่คือชั้นที่สองเนาะเพาะยอดอ่อนเมล็ดทานตะวันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเขาเพาะจังซี่มันสิดีกว่าเขาเพาะอยู่ในดินอยู่ในดินมันก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องมันสิออกเป็นความเขียวเนาะจึงเขาก็สิได้กินสีเขียวของใบอ่อนทานตะวันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าเพาะจังซี่ก็อีกอย่างหนึ่งมันบ่ต้องเป็นสีเขียวเนาะจ้ะเนาะกินผักใบเขียวหลายบางเทื่อก็บ่ค่อยดีเนาะจ้ะเนาะก็ทุกอย่างก็มีข้อดีข้อเสียปนเปกันไปก็มีกันไปเฮ็ดกันไปเนาะพี่น้องปองไปเนาะนี่จ้ะนี่คือชั้นที่สองเนาะพี่น้องปองไปเนาะนี่คือชั้นที่สองเนาะจ้ะนี่ค่ะแล้วก็นี่คืออีกแผ่นเนาะจ้ะเนาะจุ่มน้ำไปอีกเนาะพี่น้องปองไปเนาะพี่น้องปองไปก็เฮ็ดง่ายๆทำง่ายๆช่วงงอกก็เฮ็ดจังซี่แหละค่ะเพราะว่าบ่ต้องไปข่อยบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดมากมายใหญ่โตเนาะจ้ะเนาะข่อยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆของข่อยจังซี่เนาะพี่น้องปองไปเนาะนี่คือไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเหลือ นี่จะใส่ลงไปนะจ๊ะเนาะเทลงไปใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเม็ดทานตะวันที่ข่อยแช่แล้วเนาะพี่น้องเนาะข่อยแช่มาหนึ่งคืนเนาะพี่น้องข่อยบ่ได้เอาน้ำอุ่นแช่เนาะพี่น้องเนาะปกติเขาเจ้าว่าเอาน้ำอุ่นแช่ก็ได้เฮ็ดหยังใส่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าข่อยบ่เอาน้ำอุ่นแช่เนาะข่อยเอาน้ำธรรมดานี่แช่ไว้หนึ่งคืนของข่อยแช่ไว้คืนหนึ่งจ้ะเม็ดถั่วงอกข่อยก็แช่ไว้คืนหนึ่งคือกันจ้ะถ้าข่อยเฮ็ดถั่วงอกข่อยก็แช่ไว้คืนหนึ่งคือกันเนาะพี่น้องปองไปเนาะข่อยเฮ็ดถั่วงอกข่อยก็แช่ไว้หนึ่งคืนเช่นกันว่าจ้ะเนาะนี่ล่ะจ้ะ นี่เมล็ดทานตะวันเนาะจ้ะเนาะเพาะเมล็ดทานตะวันอุ้ยน้ำเปียกน้ำเปียกจังค่อยเสร็จเนาะพี่น้องนี่ค่ะคือเฮ็ดแล้วคือ3ชั้นแล้วนะคะพี่น้องปองไปเนาะ3ชั้นแล้ววันนี้ชั้นที่4เนาะพี่น้องเนาะก็เอากระดาษคือเก่าละจ้ะเอากระดาษ1แผ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะอึ๊บ เอากระดาษอีกหนึ่งแผ่นแผ่นสุดท้ายเนาะพี่น้องก็จุ่มน้ำจังซี่ล่ะจ้ะเนาะจุ่มน้ำไปให้มันเปียกเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำ จุ่มน้ำไปมันเปียกแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ปิดไว้นะจ๊ะเนาะจุ๊บ ปิดไว้นะจ๊ะเนาะถ้าพี่น้องมีผ้าก็เอาผ้าก็ได้นะจ๊ะว่าแต่ว่าข่อยว่าผ้าความหนักของน้ำมันสิเฮ็ดให้ นี่จ้ะ ส่วนมากข่อยจะเอาแค่กระดาษทิชชู่นี่คือเสร็จแล้วค่ะนี่เนาะเสร็จแล้วนะพี่น้องปองไปเนาะก่อนพี่น้องปองไปสิ พี่น้องก็ต้องมีอันจังซี่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวข่อยเทน้ำทิ้งก่อน น้องต้องมีกระจาดจังซี่ห้องเอาไว้เนาะจ้ะห้องให้น้ำมันนั่นเนาะจ้ะเนาะข่อยก็ก่อนข่อยสิเก็บใส่หม้อข่อยก็เอาน้ำโรยไปจังซี่ล่ะจ้ะให้มันเปียกให้มันชุ่มเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะน้ำมันก็ออกสีดำๆนิดหน่อยจากเมล็ดทานตะวันเนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำวันนี้ถ้าผู้ใดมีกล่องที่แบบกล่องทึบบ่กล่องพลาสติกทึบหรือว่าหยังก็ หรือว่าเอาผ้าคลุมก็ได้จ้ะเพราะผู้ใดบ่มีให้มันนั่นเนาะแต่ของข่อยมีหม้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ข่อยก็เอาใส่หม้อข่อยไว้จังซี่เนาะจ้ะเนาะ จึ๊บเอาหม้อลงไปใส่ข่อยก็ใส่ไว้ในหม้อของข่อยจังซี่ล่ะพี่น้องนี่จ้ะก็ใส่หม้อจังซี่ คือให้มันทึบเนาะพี่น้องก็ใส่หม้อจังซี่แล้วก็เก็บจังซี่เนาะจ้ะเนาะแล้วพ่อแม่พี่น้อง คนที่ข่อยเอาผ้าปิดเนาะจ้ะเนาะข่อย มาแล้วจ้ะเม็ดทานตะวันข่อยเป็นถั่วงอกแบบ <laughs> ที่ข่อยเอาผ้าคลุมนี่เพราะว่า ถ้าข่อยเอาไว้น้อยมื้อเนาะจ้ะเนาะ ข่อยอยากให้มันยาวข่อยเลยเอาไว้หลายมื้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ข่อยเอาผ้าคลุมให้มันมืดเนาะจ้ะเนาะที่จริง ข่อยก็เอาฝาหม้อนี่ค่ะปิดแต่ว่าพี่น้องเลี้ยวเบิ่งนะคะพี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะคือมันหล่นเนาะจ้ะเนาะคือข่อยอยากให้มันยาวเนาะจ้ะข่อยอยากให้มันยาวแล้วข่อยอยากให้มันเปิดปาก คือว่าจังซี่ล่ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่คือถั่วงอกนะจ๊ะเนาะนี่คือ <laughs> พี่น้องบ่แม่นถั่วงอกนี่คือเม็ดทานตะวันที่ข่อยเพาะไว้นะจ๊ะเนาะนี่คือเม็ดทานตะวันที่ข่อยเพาะไว้จ้ะประมาณ5มื้อเนาะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่6เช้าที่6นะจ๊ะข่อยเฮ็ดไว้5มื้อแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่6ที่ข่อยมาเปิดออกนะจ๊ะเนาะพี่น้องเป็นยังจะสงสัยว่าข่อยเอาผ้าคลุมนะจ๊ะเนาะที่จริงที่แรก 2-3 มื้อแล้วข่อยเอาฝาหม้อปิดเนาะจ้ะฝาหม้อปิดบัดนี้ ข่อยอยากให้มันยาวพี่น้องข่อยอยากมันยาวอยากให้เม็ดสีดำๆนี่มันล้วนข่อยอยากให้มันเปิดออกง่ายๆเนาะจ๊ะเนาะข่อยอยากมันยาวนะคะอยากให้ นี่จ้ะพี่น้องปองไปข่อยจะพี่น้องเบิ่งเนาะจ๊ะเนาะ นี่จากความยาวของเม็ดทานตะวันข่อยอยากให้ตรงนี้มันอ้าออกจ้ะพี่น้องข่อยก็เลยเอาไว้หลายมื้อบัดนี้ คือมันยาวล้นหม้อพี่น้องสังเกตเบิ่งดีๆนี่จ้ะมันยาวล้นหม้อมากข่อยก็เลยเอากระดาษทิชชู่ปุ๊บไว้แล้วก็เลยเอาผ้าคลุมแทนเนาะจ้ะเนาะเอาฝาหม้อออกเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะอันนี้เฮาบ่ใส่แล้วมันแล้วเฮาเอาทิ้งไปเนาะพี่น้องเนาะเอาทิ้งไปนี่คือเม็ดทานตะวันเพาะเม็ดทานตะวันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องก็จะเอาออกให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ5มื้อเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มื้อที่6ของวันที่6แต่ขอเอาออกนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่จ้ะ นี่จ้ะเนาะก็จะเอาออก กระจาดน้อยๆน้ำมันเอาออกไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่หม้อข่อย <laughs> นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ฮากมันก็ออกนี่จ้ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือฮากมันออกนะจ๊ะเนาะ นี่คือเม็ดทานตะวันที่ข่อยเพาะไว้ 5 มื้อเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง 5 มื้อเนาะจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 6 แต่เป็นมื้อที่ 6 ที่ข่อยสิเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ 5 วันเนาะจ้ะ ข่อยเฮ็ด 5 มื้อเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข่อยจะพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็คือเมล็ดทานตะวันที่ข่อยเพาะไว้ 5 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ มันมีอยู่สามชั้นเนาะพี่น้องที่ข่อยเพาะไปเนาะ นี่คือนี่จ้ะพี่น้อง หนึ่งชั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยการันตีพี่น้อง ผัดแซ่บกว่าถั่วงอก ขอบอกขออภัยใต้ต้นมะตูมนะคะ ขอโทษขออภัยใต้ต้นมะตูม ผัดอร่อยกว่าถั่วงอกค่ะ ผัดอร่อยกว่าถั่วงอก ข่อยการันตีได้เนาะพี่น้องป้องปายเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เฮาสั่นเม็ดมันก็สิร่วง เห็นบ่พี่น้อง เม็ดดำๆมันก็ร่วงออกจ้ะ เอาไว้หลายมื้อเม็ดดำๆมันก็สิร่วงออกจ้ะพี่น้อง เม็ดดำๆมันร่วงออกนะจ๊ะเนาะ บ่ล้างยากค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่หนึ่งชั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หนึ่งชั้นเนาะจ้ะเนาะ เม็ดดำๆมันร่วงออก เดี๋ยวข่อยก็สิเตรียมล้างเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เม็ด ความยาวเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องอาจจะเห็นเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องอาจจะเห็นว่ามันยาวหรือไม่ยาว มันยาว จับเดี๋ยวทิชชู่สิลุยออกเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่จ้ะ เม็ดดำๆมันร่วงจ้ะพี่น้อง นี่คือเมล็ดทานตะวันเนาะจ้ะเนาะ เมล็ดทานตะวันข่อยเพาะไว้ 6 มื้อเนาะจ้ะ นี่หนึ่งชั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่หนึ่งชั้นเนาะจ้ะเนาะ ชั้นที่สองพี่น้อง โอ้โอ้ย นี่ชั้นที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยจะให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ฮากมันยาวๆพี่น้อง ฮากมันยาวนะจ๊ะ ฮากมันยาวจนทะลุกันเลยเด้อพุ่นล่ะพี่น้องจ้ะ ขอบอกเด้อพี่น้อง แซ่บนะ แซ่บกว่า ถ้าเอาไปผัดเนาะพี่น้องเนาะ เอาผัดไฟฮ้อนๆ แล้วก็เอาลง แล้วเอาไปผัดนะจ๊ะเนาะ นี่คือชั้นที่สองเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือชั้นที่สองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข่อยสิเอาให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่คือชั้นที่สอง นี่จ้า นี่คือชั้นที่สองเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ เม็ดมันก็ร่วง นี่เม็ดมันร่วงนะจ๊ะเนาะ นี่คือชั้นที่สองนะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ชั้นที่สองเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า เมล็ดทานตะวัน เพาะเมล็ดทานตะวันเนาะจ๊ะเนาะ จ้ะ ถ้าเขาเอาไว้อันนี้จ้ะ ขอเอาไว้ 5 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ เม็ดมันก็ร่วง ร่วงออกง่ายจ้ะ บ่ล้างยากพี่น้อง นี่จ้ะ นี่คือเมล็ดทานตะวัน เมล็ดทานตะวัน 5 วัน พี่น้องเห็นความยาวบ่จ๊ะเนาะ นี่พี่น้อง พี่น้องเห็นความยาวไหมคะ เห็นความยาวของขาวสวย ความยาวนะจ๊ะเนาะ ความยาวของเมล็ดทานตะวันนะจ๊ะเนาะ สวยจ้ะ ผัดแซ่บกว่าถั่วงอกเด้อพี่น้องนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ นี่คือชั้นที่สองเนาะพี่น้องเนาะ และนี่คือชั้นที่สามพี่น้องจ้ะ ชั้นสุดท้ายนะพี่น้อง เม็ดมันเหี่ยเกลื่อนหมดแล้วนี่จ้ะพี่น้อง สามชั้นสามแผ่นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวข่อยล้างแล้วข่อยสิให้เบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวข่อยสิเอาไปล้างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปล้าง ล้างแล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องป้องปายค่ะ นี่ข่อยล้างออกมาแล้วจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยล้างออกมาแล้วก็ได้จังซี่แล้วจ้ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย น้ำย้อย น้ำย้อย นี่จ้ะ ข่อยล้างออกมาแล้วก็ได้จังซี่แล้วพี่น้องจ้ะ นี่คือเม็ดทานตะวันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วก็สิส่ำนี้เลยเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะพี่น้องคะ กดไลค์นะคะเนาะ กดไลค์ กด Subscribe หรือบวกกระดิ่งนะคะเนาะ เพื่อติดตามคลิปต่อไปของ Wilaimax Channel เนาะพี่น้องเนาะ หยองศรีมณีเด้งค่ะ บ๊ายบาย.